สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคน วันนี้พบพ้อกับบ่าวคำมีกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าของวัน อาทิตย์นะครับผมเนาะ ที่ 12นะครับผมเนาะ มื้อนี้ก็ได้ข่าวดีนะครับเนาะตื่นตอนเช้าได้ข่าวดีว่า งัวออกลูกนะครับผมเนาะก็เลยออกมาเบิ่งงัวแต่เช้าแล้วครับ ตอนนี้ก็คลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ นะครับก็เป็นแม่น้ำตาลที่เขาเว้าไว้นะครับผมเนาะ พอดี ก็ได้กำหนดคลอดของเพิ่นเพิ่นก็คลอดนะครับ เป็นลูกสาวนะครับผมเนาะ ปีนี้ได้ลูกสาวนะครับปีกายนี้นั่งให้เป็น ลูกชาย นะครับ แม่น้ำตาลครับมีเถ่าเฮาอยู่นี่แหละ อ้วน <laughs> บ่อ้วนจักเที่ยครับช่วงนี้นะครับเนาะแต่ก็บ่จ่อย น้ำนมดีครับ น้ำนมดีเติบอยู่ แต่เวลาให้นมแล้วก็สิอยากจ่อยจักหน่อยนะครับ นี่นะครับก็คือ ลูกของเขานะครับเนาะคลอดวัง6 โมงเช้านะครับ คลอดวัง6 โมงเช้านี้นะครับ นี่นะครับ ยังถ้าได้ตั้งชื่ออยู่พี่น้องจักสิตั้งชื่อว่าหยังนะครับ น้ำหอมว่าซั่นนะครับยายเพิ่นว่าน้ำหอม <laughs> ยายเราตั้งชื่อว่าน้ำหอมครับ น้องภูเข้าร่มเลยน้องภูไม่สบายเข้าร่มเลยไป ภารกิจต่อไปนะครับก็คือ ล่อนะครับผมเนาะ ล่อน้องของเขานะครับ นั่งล่อน้องอยู่นะครับ ล่อน้องงัวนะครับ ก็จะคลอดหลัง ที่เขาออกลูก นะครับคลอดเรียบร้อยนะครับประมาณ 3-5 ชั่วโมง ต้องรอแล้วครับหอยต้องแรงต้องแรงอยู่บ่ออกจากเทีย นะครับพี่น้องนี่ครับจะหอยอยู่ ตรงก้นมันแบบนี้นะครับอุ้ย นี่นะครับ นี่นะครับจะหอยอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวคน รอนะครับ แดงคล้ายๆแม่อยู่ครับหน้าตากับจิ้มลิ้มเนี่ยครับ หน้าป้อมๆ <laughs> หายาวอยู่ น้ำหอมว่าซั่นเพิ่นว่าชื่อเพิ่นนะครับยายตั้งมาแล้วนะครับ หลังจากคิดอยู่โดนเติบนะครับ <laughs> กำลังนอนตากแดดจังได๋สิเข้าห่มได้ล่ะบัด ครับผมเดี๋ยวเราก็มาต่อกันเลยนะครับผมเนาะภารกิจตัวก้อนนี่นะครับ มือก้อนนี่ที่เขาว่าทายนะครับวันหลังวันนั้น มื้อนั้นที่เขาว่าทายไว้นะครับพอดี ผู้เก่าไข่แห้งนะครับก็เลยว่าได้พาพี่น้องเบิ่งน้องงัวนะครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสดีครับมื้อนี้ก็ ตัวที่สองคลอดแล้วนะครับผมแม่น้ำค้างคลอดแล้วนะครับก็จะพาพี่พาน้องเบิ่งนะครับว่าน้องงัวออกเป็นที่วันใดนะครับเป็นแบบใดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับไปต่อกันเลยนะครับ คลอด2ตัวแล้วครับพี่น้องนะครับ นี่เป็นแม่น้ำค้างนะครับ แม่น้ำค้าง คลอดแล้วครับมึงลูกเขาเนาะ ลูกได้แต่ว่าดูดขาเจ้าของแล้ว <laughs> อยากดูด อันนี้เป็นน้ำอบครับ ซื้อน้ำอบว่าซั่น
โอ้ขนขึ้นหลายใช่ไหม หัวเป็นควนอยู่ใช่ปะ หัวเป็นควนอยู่ใช่ปะ
มันหน่อยครับ
โอ้ยต้องตัวใหญ่กว่าอีนั่นทีเดียวละ อืม
พ่อเดียวกันเนาะ พ่อเดียวกันกับจีตัวใหญ่ตัวน้อยเท่ากันเด้อ น้ำอบ ช่วงเป็นแต่แข็งแรงกว่าน้ำหอมอยู่น้ำหอมช่วง นะครับเป็นตัวแม่ทั้งสองเลยครับ ในตัวแม่ทั้งสองเลย ปีนี้ นะครับก็ต้องรอให้เขาแม่น้ำค้างกอดน้องนะครับเดี๋ยวพาเบิ่งน้องงัวนะครับ น้องงัวออกน้องงัวออกเป็นแบบใดนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำหอมกันดีกว่าครับ เป็นยังไงนะแข็งแรงบ่ ตัว ของห่าวแล้ว น้ำหอม ที่คลอดสองมือก้อนนะครับ หลุดกันสองมือ สีเดียวกันแล้วครับสีคือพอหน้าตา คือคล้ายๆกัน ปีที่ สองสาวแล้วครับ ถ้าเบิ้ง ตัวที่สาม ตัวที่สามนะครับ ว่าสิ ได้ ได้ผู้หรือแม่นะครับ เป็นแม่ใหม่ หอมหอม เอาคลอดคลอดออกน่องเร็วออกน่องเร็วสวยแล้วสวยแล้ว ทางไฟไปหลด ทางไฟ <laughs>
เด็กต้มข้าวต้มมัน
ฮะ
ไปต้มมันเรียกเอา
เตียงเขา
ตอนได้ลูกได้ดอกเดียวเฝ้า
เด็ดเนาะ
น่าสะบืออย่างมันบ่เลี้ยนลูกได้แล้วเนี่ยอีนี่แม่เขาต้องเลี้ยสะดือเลี้ยทุกอย่าง
เอาน้ำใส่เกลือให้กินนะครับ
แต่ตัวมันเจ็บ
จะได้คลอดให้โอ้ยขวมน้ำขวม
อ้าวกูให้ใส่เกลือแล้วอีห่า
เป็นง้อเมียใหม่ครับน่าจะเพิ่งเคยได้ลูกผม ก็เลย
บ่ว่าแต่มันสิบ่ได้ดับได้ดับเที่ยวบ่ได้ยังใจของที่ใดเนาะ
เกลือยัง
เอาว่าคือมันออกลูกออกหยัง
อ้าวสิออกจังไดก็อีนั่นมันก็ออก เงือดหลายคนอยู่ได้อันนี้เป็นคนจังได
อันนี้ขายมันกินเขาบ่
อ้าวหัวมีลูกสิขายนี่ไปใส่
อัน ว่ามันมีลูกกันนะคันว่ามีลูกขายมันถิ่มว่าซั่นว่า
ถ้าออกลูกแล้วท้องคือใหญ่คือเก่าอยู่นั่งอันนี้
มันบ่จ่อย
มันเป็นหัวเฒ่าคือน้ำตาลเนาะอีน้ำตาลสิมีลูกเลย โอ้ยเหยียบลูก เลียลูกเลียลูก
ว่าแต่มันสิเป็นหมอว่าซั่น
กี้มันเป็นหัวสาวแก่น่ะ ห้อยวุดว่า ตะกี้เขาทับก็สิบ่ติดแม่นบ่ หยุดน้ำสิความ มึงสิวนไปใส่
ครับผมเนี่ยก็เหลือแต่ น้องสาวลาคนสุดท้องนะครับ ถ้าคลอดเดือนหน้านะครับประมาณวันที่10เดือนหน้านะครับพี่น้อง นะครับเหลือนางเอกผู้เดียวนี่แหละครับ คนหูนี่แหละหรือคนหูผู้เดียวนะครับในรุ่นเบิ้งนะครับจะได้ เป็นตัวผู้หรือตัวแม่นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวคำมีขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับขอบพระคุณ FC สู่ๆคนนะครับผมเนาะที่เขามาให้กำลังใจบ่าวคำมีนะครับ ขอขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณสุขุสุคนฝากไลค์ฝากแชร์นำเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวคำมีขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบพ้อกันคลิปถัดไปเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย กับน้องหูยาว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  นะครับกำลังเข้าห่มนะครับ บ๊ายบาย